เรื่องต้องรู้นะครับในสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนี้ มีคนติดโควิดมาแล้วหลายคน แล้วก็ติดมานานแล้วด้วยนะครับ จะมีอาการลองโควิดเมื่อไหร่ครับ อาการลองโควิดเป็นอาการที่หลงเหลือจากการติดเชื้อโควิดมาแล้ว แล้วก็หายแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะครับ เร็วสุดที่หมอเคยพบก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็บางคนนานถึง สาม เดือนถึงจะมีอาการลองโควิด ส่วนใหญ่จะพบในผู้ป่วยที่ต้องมีเชื้อลงปอดไปแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือจากสถิติพบว่าพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ อาการลองโควิดที่พบบ่อยๆ มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากมีไข้นะครับ อาการไข้ต่ำๆ ไข้ยังไม่หาย รู้สึกตัวรุมๆ หรือมีไข้ตลอดเวลา เหนื่อยง่าย อ่อนแรง อ่อนเพลียเรื้อรัง ทานยาบำรุง นอนพักผ่อนแล้วก็ไม่หาย อาการใจสั่น หายใจไม่อิ่ม รู้สึกแน่นหน้าอก รู้สึกแน่นจุกอก อาการไอ อาการปวดศีรษะเรื้อรัง อาการท้องเสียด้วยนะครับ ท้องร่วงก็มีเกิดขึ้นได้ครับ อาการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการนอนหลับ นอนหลับไม่สนิท นอนหลับยาก สมองไม่สดชื่นหลังจากตื่นแล้ว ความจำไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ อาการต่อไปที่พบคืออาการปวดตามข้อ ปวดเมื่อยตามตัว รู้สึกจี๊ดๆตามเนื้อตัว ปลายมือปลายเท้าชา หรือว่าอ่อนแรงก็พบได้บ่อยๆครับ นอกจากนี้ยังมีภาวะซึมเศร้า ภาวะเครียด ภาวะวิตกกังวลมากกว่าปกติ สุดท้ายที่พบค่อนข้างบ่อยเหมือนกันคือภาวะของจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รับรสนะครับ สองอาการล่างเนี่ยส่วนใหญ่มักจะหายเองได้แต่ใช้เวลานานเป็นเดือนครับกว่าจะหายครับ แนวทางการปฏิบัติตัวหลังจากที่สงสัยว่าจะเป็นลองโควิดแล้วนะครับ ก็คือจะต้องหมั่นสังเกตอาการครับ อาการผิดปกติที่หมอได้กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนานขนาดไหน แล้วก็มีผลกับชีวิตประจำวันเรามากไหม ก็ต้องควรไปพบแพทย์ในสาขาเฉพาะทางอาการนั้นๆนะครับ สองคือคนที่เพิ่งหายป่วยใหม่ๆนะครับ แนะนำว่ายังไม่ควรออกกำลังกายหนัก เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนแล้วก็ฟื้นตัวอย่างดีที่สุดนะครับ สุดท้ายเหมือนที่หมอยงเน้นย้ำทุกครั้งนะครับ คือมาตรการทางสังคมก็คือต้องสวมหน้ากากมิดชิดตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างกัน แล้วก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อเสริมภูมิต้านทานเราให้สูงขึ้นในการจะต่อสู้กับเชื้อโควิด ไม่ว่าโควิดจะกลายพันธุ์ไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ ด้วยความห่วงใยเสมอนะครับ จากใจหมอยงครับ